ปาดยางถิ่มไว้
มันตากไว้บ่
บ่ตากแล้ว
จะกินเลยบ่ ให้มันยางมันออกก่อนบ่
เหนียว
ปอกเปียกออกก่อน จั่งบ่มียาง
จั่งบ่เหนียว
ตะกี้เห็นเขาเจ้าผ่าโลดแล้วนั่นบ่
ส่วนมากไปเขาก็ก่อนผ่าเบิดนี่นะ เห็นบ่ นวลมัน ถ่ายไปคอนเทนต์
คอนเทนต์ โอ้ ตะกี้ผม แม่นผมก็ใส่กลางโลดแล้วนี่ ปานพักไว้จักหน่อยแม่นบ่
ยางเบิด ยาง
ตัดบักมี่ ปอกเปียกก่อน
ยางเอาเบิด
นวลนั่น โอ้ เดี๋ยวเขาปอกขายเขาสิเฮ็ดจั่งซี้นะเนาะ พวกยาง
เออ
พวก
ปาดหัวไว้แล้วก็มาปอก
เดี๋ยวยางมันออกก่อน
ยางมันเต็มเลย แล้วก็ใส่ผ้าเช็ด
ผ่าได้เลยบ่นี่ เอา คือบ่ถ่าก่อน
ยางนะ ยังว่ายางไปละ
เอา คือบ่ให้มันแห้ง คือฝั่งนี่ก่อน นี่ ให้มันแห้งฝั่งนี่ สิผ่าโลดบ่
ยางเบิดแล้ว ยางออกเบิดแล้ว บ่เบิด ปกติมันปาดออกเบิดเด้ ฮอดพี้เด้
นั่นน่ะ
นี่แหละ ฮอดนี่แหละ
เออ ฮอดนวลมันบ่
ฮอดนวล ปกติมันฮอดนวลมันปุ๊บ ฮอดนวลแล้ว เอา จะรถไปรถมาอยู่นะ
มันมียางอีหลีเว้ย มันบ่ทันสุกเด้นี่
แล้ว
ฮะ กำลังกรอบ
เออ
นะ ยางก็บ่หลายเด้ มันค่อยมียางเลย กรอบ มันสุก จางไว้ก่อน
หวาน
แช่เย็นไว้ก่อน บ่หวานเลยเนี่ย
หวานปะ
แข็งเจียว แข็งโป๊กเลย
เอาแข็งนะ แข็งที่เดียว แข็งที่เดียวกินแข็งเด้อ
มา
เออ
แช่เย็นไว้จั่งสิแซ่บ